อ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับสำหรับการสร้าง ภาพเคลื่อนไหว นะครับ จากโปรแกรม Photoshop มา โปรแกรม Animate นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็ ยังเหลือในส่วนของ sound นะครับก็คือระบบเสียงนั่นเองที่เรายังไม่ได้ใส่ คลิปนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการใส่ เสียงดนตรี เสียงเพลงนะเพื่อนๆวิธีการใส่เสียงเพลงเสียงดนตรีเนี่ยก็ไม่ยากนะครับสำหรับโปรแกรม Animate ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนก็คือ ระบบเสียง ของโปรแกรม Animate ก็คือเราสามารถที่จะนำ เพลงเข้ามาใส่ได้นะครับ โดยวิธีการนำเพลงมาใส่ก็คือเราสามารถที่จะสร้าง layer ขึ้นมานะครับสร้าง layer เกี่ยวกับเพลง เพื่อรองรับในการทำ นำเพลงมาใส่ นะครับ แล้วก็รูปแบบการใส่เพลงเราก็ต้องกำหนด นะครับ กำหนด insert keyframe กำหนดจุดนะครับเหมือนภาพนะครับ สามารถใส่หลายๆเพลงได้หรือหนึ่งเพลงก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวของเพลงด้วยนะครับ ใส่เฉพาะ ช่วงเพลง ก็ได้นะครับสามารถตัดเพลงมาก็ได้นะครับ จะเห็นด้านขวามือเห็นไหมครับรูปแบบของ sound ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ สำหรับ sound เพลง เราสามารถที่จะ Import เข้ามาเหมือนภาพนะครับ เหมือนไฟล์ พี เอส ดี ไฟล์ Photoshop หรือไฟล์ พี เอ็น จี ที่ไม่มี background อะไรเงี้ยนะครับ หรือไฟล์ภาพ JPEG อะไรเงี้ยเราสามารถนำ Import to Library มาใส่ นะครับ Import เห็นไหมครับ Sound ก็เป็นลักษณะของไฟล์ที่เป็นไฟล์ ที่โหลดมานะครับส่วนใหญ่รูปแบบไฟล์ก็เป็น เอ็ม พี สาม หรือ เป็นรูปแบบของไฟล์อื่นๆแต่หลักๆก็คือ เราก็ใช้พวก เอ็ม พี สาม หรือ ดับเบิลยู เอ วี นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็น sound ดนตรีนะครับที่โหลดมาจาก YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาไปสัก สองสักสี่ห้าเพลงแล้วกันอ่ะ วิธีการก็เลือกนะครับสามารถเลือกไป แล้วก็ Open นะครับ ไฟล์ถ้ามันโหลดไม่ขึ้นก็แสดงว่าไฟล์นั้นมีปัญหาหรือ ชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษ มีขีดมี underscore มีจุดอะไรเงี้ย บางทีมันก็อาจจะแบบ ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเรา นำไฟล์เข้ามาแล้ว Import เข้ามาแล้วเนี่ย จะอยู่ตรงไหนเออสมมติถ้าเราแบบเลื่อนดู เห็นไหม อันนี้จะเป็น Animate Version สองพันยี่สิบสาม นะครับ การใช้งานแต่ละเวอร์ชันก็แตกต่างกันไปในส่วนของเครื่องมือคำสั่งต่างๆ แล้วก็การรองรับระบบของ Windows ด้วยนะครับ ถ้า Windows เจ็ด อะไรเงี้ยมันก็จะ ไม่สามารถที่จะ รองรับเวอร์ชันใหม่ๆได้นะครับ อันนี้ คอมเวอร์ชัน Windows สิบ เวอร์ชัน Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถรองรับ การลงโปรแกรมเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ได้นะครับ แต่ส่วนการใส่คำสั่งอะไรต่างๆก็คล้ายๆกัน นะครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับ ทีนี้รูปแบบของ sound ก็ วิธีการใช้งานเราก็ สร้าง layer ขึ้นมานะครับ layer หนึ่ง layer ก็คือสามารถใส่ได้หนึ่ง เพลง ตาม ไทม์ไลน์ หรือตามเฟรมของเราที่กำหนด หรือเราสามารถที่จะกำหนด insert keyframe แล้วก็สามารถ ใส่เพลงใน layer เดียวกันเลยก็ได้นะครับ หลายๆเพลงอะไรเงี้ย เช่น สอง เพลง สาม เพลงแล้วแต่ นะแต่แนะนำให้สร้างเป็นแบบ แยก layer ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสองอย่างแล้วกัน นะครับ วิธีการนำมา นำเพลงมาใส่ก็คือเราก็เลือก จุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือเฟรมที่หนึ่งเราก็เลือกเสียง ที่ต้องการ มันก็จะมีเส้นเสียง ขึ้นมา เห็นไหมครับ เส้นเสียง เส้นเสียงขึ้นมานะครับ เวลากด enter เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปแบบของเสียง เสียงก็จะมาตาม ไทม์ไลน์ที่เรากำหนด เช่น เฟรมที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันสุดถึง อันนี้เลย เราไม่ต้องการให้มันมาถึงแค่นี้เราก็สามารถที่จะแบบ คุมลบ เอาให้มันมาแค่ตรงนี้พอ เราก็สามารถที่จะ remove frame นะครับ เสียงมันก็จะมาแค่ตรง รูปแบบของ ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง รูปแบบเสียงตัวเนี้ย มันเป็นจุดเริ่มต้น เห็นไหม เนี่ยจะดู สังเกตอะไรไหมครับ ก็คือเสียงก็จะตีกัน เห็นไหม มันไม่หยุด ทีนี้การหยุดการ stop เสียงก็คือเราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ รูปแบบของอีเวนต์เนี่ย ก็คือกำหนดให้กำหนดเป็นลักษณะของ stream นะครับ เสียงมันก็จะหยุด ตาม ตามไทม์ไลน์ ตามเฟรมที่เรากำหนดเห็นไหมครับ ผมเลื่อนตรงนี้ อันนี้เริ่มใหม่แล้วเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนถ้าเราอยากได้เสียงอีกอันนึงเราก็ต้อง insert keyframe เข้ามาอยู่ใน layer เดียวกันนี่แหละนะครับ insert keyframe แล้วก็ กำหนด ให้สุดเลยอ่ะ ตรงนี้ก็กำหนดอีก เราต้องกำหนดพื้นที่ให้มันนะครับ ก็คือจากจุดเริ่มต้น จนจุดสุดท้ายแล้วก็เลือก sound เพลง เพลงต่อไป นะครับ นะครับ ก็จะเป็นเพลงใหม่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเพลงสองเพลงเห็นไหม พอเรากำหนด stream ไว้เนี่ยมันก็จะหยุดอัตโนมัติของมันนะครับ ทีนี้ ในส่วนนี้เป็น layer เดียวใช่ไหม ถ้าเราไม่ต้องการตรงนี้เราอาจจะเพิ่มอีก <coughs> เพิ่มอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ลบตรงนี้นะครับ เนี่ย remove frame นะครับ แล้วก็ insert keyframe ตรงนี้แล้วก็ insert keyframe ตรงนี้เพิ่มเสียงที่สามเข้ามานะครับ เส้นเสียงก็จะไม่มาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบเสียงอันนี้คือ ลักษณะของ layer เดียวกัน นะครับ แต่ทีนี้เราต้องการ layer อื่นล่ะ เราก็สร้าง layer เสียงใครเสียงมันอันนี้อาจจะอันนี้อ่ะ insert keyframe อันนี้ผมก็ลบ ลบอันนี้ไปเลยนะครับ ลบเพลงนี้แล้วก็เพลงที่สามอันนี้ก็คือ ตัวนี้ นะมันก็จะเส้นเสียงก็จะมาตรงนี้ ส่วน ตรงนี้ผมลบ เพราะว่าอะไรเพลงที่สอง เพลงที่สองตรงนี้เราต้อง เปลี่ยนเพลงไง ตัวนี้ insert keyframe ตรงนี้อ่ะ ตัดไว้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ลบ ลบ เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่เห็นไหม พอเพลงที่สามเห็นไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงก็ได้อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ใช้เพลงที่สี่มา เห็นไหมครับ หลักการก็คือ การกำหนด keyframe นะครับ ไม่ว่าจะ layer เดียวกันหรือ คนละ layer ก็กำหนด keyframe ให้ เพลงดนตรี อยู่ในตำแหน่งไหนสิ้นสุด เริ่มตำแหน่งใด ท้ายสุดเพลงที่สองเพลงที่สาม มาตำแหน่งไหนนะครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับ รูปแบบของโฆษณาของเราด้วยว่าเราจะใช้ เพลงกี่เพลงหรือทำนองเพลงแบบไหน ทีนี้เรามาดูตรงส่วนของการปรับแต่งเอฟเฟกต์นิดนึงเกี่ยวกับเสียง เอฟเฟกต์เสียงก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงเอฟเฟกต์ตรง sound ตรงเสียงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลำโพงอยู่ หรือเป็นลักษณะของ ดินสอหรือเป็นสัญลักษณ์ไอคอนของดนตรีอะไรเงี้ยแล้วแต่เวอร์ชันนะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยรูปแบบของ เอฟเฟกต์ตรงนี้ก็ เป็นเส้นเสียงที่เรากำหนดเดินตรงนี้แหละนะครับเราสามารถที่จะมาลอง ปรับแต่ง นะครับปรับแต่งในที่นี้ก็คือ เราก็ต้องดูในส่วนของ เนี่ย การปรับแต่ง ในส่วนของเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้เส้นเส้นตรงนี้ก็คือ เส้นที่เราวาง เส้นไทม์ไลน์อยู่เห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ดูที่ รูปแบบของ เส้นเสียง layer นะครับ เนี่ย double click อันนี้คือเพลงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือเพลงนี้ เนี่ย เส้นที่กำหนด <coughs> ก็คือจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ จุดเริ่มต้นตรงนี้ จนถึงสุดท้ายเนี่ย ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเลือกจุดเพิ่มจุดดำๆตรงนี้เห็นไหมครับ จุดดำๆตรงนี้เห็นไหม ด้านบนคือกำหนดจุดดำๆเพื่อดูเสียงแล้วก็ด้านล่างก็ปรับ เห็นไหมเสร็จแล้วก็โอเค ก็ลองดู แล้วก็สังเกตดูนะ เมื่อกี้มันเร่งเบาใช่ไหม เห็นไหมครับ ตามที่เรากำหนดไว้เลย นะครับ เนี่ย เราเบา เนี่ย เส้นตัวนี้เบาปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน แถวที่สาม เลือกคุมมา แล้วก็ย่อลงตรงนี้ เห็นไหม เส้นมันมีอยู่แค่ตรงนี้เองที่แสดงผล ก็คือจากเฟรมที่หนึ่งร้อยสามสิบ ถึงอันสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับเราปรับจุดปรับ อะไรแล้วแต่ เพิ่มจุด ปรับแต่ง เบา นะครับ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับดูวิธีการใส่ เสียงเพลง เสียงดนตรี นะครับ เสียงเพลงเนี่ยก็สามารถที่จะ ใส่ประมาณนี้แล้วใช่ไหม ก็คืออาจจะแบบ ตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ลองไปทำดูแล้วกัน นะครับ ส่วนใหญ่ดนตรีเพลงที่เอามาเนี่ยก็คือ บางทีเราอาจจะแบบตัดมาแล้วนะครับ ตัดจากโปรแกรมตัดเพลงมาแล้ว เอาเป็นช่วงมาอะไรเงี้ยนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Animate ในนี้ก็คือสามารถที่จะเพิ่มลด เสียงเพลง ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคและวิธีการนำไปใช้งาน ของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่อันนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้ตัดอะไรก็คือส่วนใหญ่ก็มายังไงก็อย่างนั้น ดนตรี ส่วนใหญ่เราก็จะ ใช้ปรับในช่วงตอน ท้ายๆนิดนึง หมายถึง ตอนท้ายๆเนี่ยหมายถึงตอนท้ายๆเนี่ย ท้ายๆตอนแบบ อ๋อ ใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยตอนท้ายๆแบบ ให้ดนตรีแบบ ค่อยๆเบาลงอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ให้ค่อยๆเบาลง จุดอันนี้ก็ถ้าไม่ต้องการก็คลิกค้างแล้วก็ดึงขึ้นไป นะครับ ดึงขึ้นไป จุดมันหลายจุดบางทีเราคลิก ซ้ำๆหลายครั้งนะครับ เนี่ย ดึงขึ้นไป แล้วเราก็ใช้วิธีการนี้ เร่งแล้วก็เบาลงแล้วก็เงียบ เห็นไหม อันนี้ กำหนดสองอันนะครับ นะครับ ก็ลองไป ดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเร่งแล้วก็เบาลงจางหายไป เห็นไหม ก็ลอง ไปใช้งานกันดูนะสำหรับวิธีการใส่เสียงปรับแต่งเสียง ทั้งใน layer เดียวกับ หลาย layer ตามจำนวนเพลงของเราแล้วก็ การกำหนด พื้นที่ในการใส่แต่ละช่วง ตาม keyframe ต่างๆเราสามารถกำหนดได้นะครับ อันไหนที่ไม่ต้องการเราก็ลบ เฟรมออกเป็นช่วงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของเพลงก็จะ หยุด ในส่วนนั้น เพลงอื่นมาก็ตามกันต่อๆไปนะครับ โอเค นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองไป เรียนรู้ฝึกปฏิบัติกันดูนะเพื่อนำไปประยุกต์ใช้งานใน การทำโฆษณาหรือภาพเคลื่อนไหวต่างๆต่อไปนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์กันไว้นะครับ สวัสดีครับ